ผมสวัสดีครับ จะมาพูดถึงภูมิประเทศของสิงคโปร์นะครับผม นี่ครับ ภูมิประเทศของสิงคโปร์ตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรอยู่ทางทิศตะวันใต้ครับของประเทศไทยต่อจากประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีขนาดพื้นที่และจำนวนประชากรน้อยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ สิงคโปร์ไม่ได้เป็นเพียงเกาะเพียงเกาะเดียวนะครับ แต่ประกอบไปด้วยเกาะ เกาะจิ๋วล้อมรอบอยู่ที่ หกสิบสาม เกาะนะครับผม เกาะหลักเกาะหลักของประเทศสิงคโปร์มีเนื้อที่ดินรวม หกร้อยแปดสิบสอง กิตารางกิโลเมตรนะครับ ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของของพื้นที่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปด กิโลเมตรนะครับผม เหนือเส้นศูนย์สูตร โดยตั้งอยู่ห่างระหว่างเส้นแว้งที่ หนึ่งร้อยสาม องศา สามสิบหก ลิบดาตะวันออกนะครับ กับเส้นแว้งที่ หนึ่งร้อยสี่ องศา ศูนย์หก ลิบดาตะวันออกครับผม และสภาพภูมิประเทศที่ตั้งตั้งติดชายฝั่งครับ ทะเลทั้งสามด้าน ซึ่งอยู่กลางสี่แยกของโลกคือทิศเหนือติดกับช่องแคบยะโอ ทิศตะวันออกติดกับทะเลจีนใต้ ทิศตะวันตกติดกับช่องแคบมะละกา ทิศใต้ติดกับช่องแคบสิงคโปร์นะครับ ทำเลยอดเยี่ยมนี้ส่งผลความได้เปรียบมีส่วนผลักดันในสิงคโปร์ทำให้สิงคโปร์เจริญเติบโตนะครับ จนกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้า การสื่อสารและการท่องเที่ยวสำคัญของโลกครับ ครับผม